หนูวางก่อนแล้วพ่อลากหนูที่ เอาเท้ายกขึ้น เท้ายกขึ้นดิยกขึ้นวางบนนั้น
เหมือนเล่นรถไฟเหาะอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวพ่อลากให้
ลากเร็ว
นั่งจับให้ดีสิ
พ่อพอได้แล้ว
หนูลากพ่อได้ไหมพ่อนั่งให้พ่อนั่งให้ดู
ๆลากมาทางนี้สิตรงหญ้ามันจะลากง่าย หญ้ามันลื่น
ลากพ่อ
มันลากไม่ได้อ่ะ
หนูนั่งสิพ่อลาก
ที่วัวที่วัว
โอ้ย
แล้ว
ไอ้อุ่นต้องทรงตัวดีๆต้องแบบโค้ง ต้องโค้งให้ได้
ก็พ่อหยุดได้
เอาท่า เอาท่า
ไปเลย
ให้มันคง
ยังไม่เลย
บุญอยากลากบ้างอ่ะ
ที่แรกกว่าพ่ออีกอะจริงๆ
แรงกว่าพ่ออีกเหรอ พี่บุญนั่งดูไหมล่ะ
อยากนั่งอ่ะ
ถือได้ไหมอะพ่อลากไปบุญอะ
เอาหนูถือ
เป็นคนชอบ adventure อยู่แล้ว
เอาเท้าขึ้น หรือมันอันเล็กไปลูก อันใหญ่นู้นไหม
ไปเอาใหญ่ปะ
แต่มันไม่ใหญ่อ่ะ
ใหญ่มันมันเนี่ย
สนุกมาก
ใหญ่ไหม
เออนี่เหมือนเรือเลยอ่ะ
เอ้ยมันเรือ
เอาพ่อลากเร็ว
เอ้
สนุกอ่ะ
โอ้ยพ่อเหนื่อย เหนื่อยอ่ะ
ไออุ่นพี่ขอลองลากลองลากไออุ่นบ้างดิ
ไม่ ก็ไปบุญจะลากแรงอ่ะ
พี่จะลากเบา
เดี๋ยวน้องกระเด็นลูกอ้ำดักไปเร็วๆ
ไออุ่นสามารถทรงตัวได้
พอได้แล้วพอได้แล้ว
เอามือจับตรงนั้น
พอได้แล้ว
ๆเหนื่อย
ดีมากดีมาก